สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเพื่อนๆของฉันทุกๆคนเลยครับ วันนี้ของเข้าแล้วนะ ใครที่อยากได้ลูกยางรองหัวแหนบ หรือว่าลูกยางรองแหนบเนี่ยนะครับ ก็ทักแชทมาได้เลยนะ ไปซื้อมาขายให้กับเพื่อนๆแล้วแหละนะฮะ อันนี้ก็คือน็อตขาว น็อตขาวที่เอามาใส่ ลูกยางนะครับ นี่ครับลูกยางมาแล้ว ใครที่รออยู่แล้วก็ใครที่ถามหาแล้วก็อยากได้ลูกยาง รองแหนบเอาไปใช้เนี่ยนะครับ ก็ ทักแชทมาได้เลยนะ ของเข้าแล้วนะจ๊ะ ลูกยางตัวบางนะครับนะฮะก็ราคาประมาณ100 บาท ลูกยาง ตัวหนาก็ราคาประมาณ120 บาทนะครับ ลูกยางตัวบาง กับลูกยางตัวหนา แต่ว่าไซส์เนี้ยนะครับคือไซส์ของเขาที่เขาจะมาจากไซส์โรงงานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความต่างกันแค่นิดเดียวเอง นะครับ ชุดนี้จะ ความหนาจะไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ ต่างกันแค่ประมาณ เกือบเซนแต่ไม่ถึงเซนนะฮะเนี่ยนะครับ อันนี้บางนะ ดูดิฮะ อันนี้หนานะครับ ไซส์เนี่ยของโรงงานเขาไม่ค่อยจะมาตรฐานสักเท่าไหร่เขาบอกว่า คือ มันขึ้นอยู่กับ ผ้าใบหรือผ้าลูกยางนะครับมันมาแต่ละรุ่นแต่ละไซส์ของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่ากัน ทีนี้เราจะพูดถึงว่าลูกยางเนี่ยนะครับเอาไปใช้ได้ประโยชน์อย่างไรกับรถบรรทุกของพวกเรานะครับซึ่งมีใครๆหลายคนเนาะที่เป็นคนขับรถคอกนะครับแล้วก็คนขับรถตู้ทึบที่ไปทำการเสริมแหนบ <coughs> ทำงานเสริมแหนบมาทีนี้แหนบเนี่ยมันก็จะมีช่วงห่างจากชุดบนและชุดล่างนะครับบางคันเนี่ยนะครับนะฮะแหนบตีกันดังป้องแป้งป้องแป้งนะครับวิ่งแล้วก็น่ารำคาญ แล้วก็บางคันเนี่ยนะฮะเซ็ตรถมามีแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างที่มันห่างกันเยอะนะครับซึ่งเราอยากให้แหนบชุดล่างเรารับน้ำหนักได้เร็ว นะฮะเราก็ควรที่จะต้องใส่ลูกยางเข้าไป แล้วก็ลูกยางเนี่ยนะครับมันจะทำให้แหนบเราเนี่ย เวลาตกหลุมเนี่ยแหนบจะไม่เกิดเสียงดังด้วยจะไม่ตีกันป้องแป้งป้องแป้งนะครับ มันจะทำให้เวลาขับรถแล้วก็รำคาญนะฮะ แหนบ เราควรที่จะต้องใส่ลูกยางไหมบางคนถามนะครับถ้าแหนบท่านเซตมาให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างนั้น มันไม่ติดกันหรือมันไม่ใกล้กันเนี่ยนะครับถ้ามันห่างเยอะเนี่ย หรือมันห่างน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแหนบท่านเนี่ยมันห่างมากหรือห่างน้อยถ้าห่างน้อยก็ไม่ต้องใส่ลูกยางก็ได้แต่ถ้าห่างเยอะแล้วเราอยากให้รถเรารับน้ำหนักได้ไวขึ้น นะครับเราก็ควรที่จะต้องใส่ลูกยาง ผมมาแนะนำลูกยางแบบนี้นะครับ ที่ผมไปซื้อมาขายชุดหนึ่งแล้วก็หมดไปแล้วก็เพิ่งสั่งจากโรงงานเขา เพิ่งทำมาได้นะครับก็เพิ่งผลิตมาได้แล้วก็เพิ่งไปซื้อมาขายให้กับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ ซึ่งลูกยางแบบนี้ต้องบอกว่ามันทนมากนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กัน นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้เพื่อนๆดูนะว่าความสูงของเขานั้นก็อยู่ประมาณ6เซนนะครับก็ประมาณเกือบ6เซนนะความสูงนะฮะ เขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้แหละนะฮะด้านบนเขาก็จะปาดนะฮะรูปทรงมันก็จะไม่เหมือนกันซะทุกอันไปนะมันก็จะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไปนะครับอยู่ประมาณ5เซนครึ่งถึง6เซนนะครับประมาณนั้นชุดนี้ก็จะเป็น ลูกยางหนานะฮะ ชุดนี้จะเป็นลูกยางหนา <coughs> ส่วนชุดนี้จะเป็นลูกยางบางนะครับลูกยางบางเนี่ยก็ ต่างจากลูกหนานิดเดียวนะครับประมาณ5เซน5เซนก็เกือบประมาณ2นิ้วนะครับ ก็จะมีแบบหนาและแบบบางแบบบางเนี่ยผมขายนะครับพร้อมน็อตเลยนะครับก็จะมีน็อตไปให้เพื่อนๆเสร็จเลยนะครับจะเป็นน็อตขาว น็อต3หุ่นนะฮะน็อตเบอร์17นะครับมีแป้นใส่พร้อมนะฮะ มีแป้นรองใส่ให้เรียบร้อย แป้นล่างแป้นบน แล้วก็จะมี น็อตตัวเมียให้2ตัวด้วย เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปขันติดกับรถยนต์ของตัวเองนะครับ ไปขันติดกันแหนบแล้วก็ใช้ น็อตล็อกเลยนะฮะทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็ถามมาว่าถ้าเป็นร้านทั่วๆไปเนี่ยเขาขายกันลูกละเท่าไหร่นะฮะลูกละนะครับนะผมไปเคยไปซื้อมาแล้ว ลูกละ100นะครับตัวบางเนี่ยลูกละ100ไม่มี น็อต นะครับไม่มีน็อต ไม่มีแป้น นะครับนั่นหมายความว่า ลูกละ100ไม่มีน็อตไม่มีแป้นนะและผมจะต้องวิ่งรถไปซื้ออีกนะครับ ส่วนลูกหนานั้นเขาขายกันลูกละเท่าไหร่150 บาทครับ ไม่มีน็อตไม่มีแป้นให้ แล้วเราก็จะต้องขับรถวิ่งไปซื้ออีกดังนั้นผมคิดว่าผมเนี่ยนะฮะรับของมาจากโรงงานโดยตรง แล้วก็ได้ในราคาที่ถูกกว่า แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าผมยิงตรงเข้าโรงงานเนี่ยรับรองเลยว่า ของต้องมาถูกแน่นอนนะครับ ผมขายให้กับทุกๆคนในราคา120 บาท ตัวสูงนะครับก็คือตัวหนาพร้อมกับน็อต นะฮะแล้วก็พร้อมกับแป้นพูดง่ายๆว่าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ สามารถเอาไปใส่รถของท่านได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวหนาหรือตัวบางน็อตผมก็ซื้อมาให้ท่านจะซื้อกี่ตัวก็แล้วแต่น็อตผมมีมาให้นะครับ ทุกลูกที่ส่งไปจะต้องมีน็อตเอาไปให้ท่านด้วยนะครับ น็อตเรามีซื้อมาให้ท่านเลย พูดง่ายๆนะ กำไรไม่ต้องไปคิดกันเยอะนะครับ <laughs> เอาเป็นอันว่าอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดี ใช้ลูกยางดีๆใช้แบบทนๆใช้แบบเหนียวๆผมจะพูดถึงผมเคยใช้ลูกยางแบบนี้นะครับในตอนที่ผมขับรถคอกนะต้องบอกว่าลูกยางคู่หนึ่งเนี่ยนะครับ สำหรับลูกยางข้างหน้าหัวแหนบเรา หรือข้างหลังหัวแหนบเราก็แล้วแต่ ลูกยางคู่หนึ่งนี่ใช้ได้หลายปีมากเพราะลูกยางแบบนี้เขาไม่ค่อยแตกง่ายนะครับ เขารับน้ำหนักได้เยอะมากแล้วเขาไม่ค่อยแตกง่าย ผมใช้รถคันหนึ่ง4 ปี 5 ปีเนี่ยนะครับก็ซื้อลูกยางแค่คู่เดียวจบเลย นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่ารถผมเนี่ยแหนบของผมเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเกือบชิดกันเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแก้ไขในการที่จะตัดได้นะใช้คัตเตอร์ตัดออกนะครับตัดลูกยางออก เวลาที่จะตัดท่านก็ควรที่จะต้องใช้น้ำแฟบลูบนะฮะให้มันมีน้ำล้างจานก็ได้น้ำแฟบก็ได้ให้มันมี ช่วงที่หล่อลื่นนะ เพื่อนๆควรที่จะต้องใช้คัตเตอร์คมๆหรือไม่ก็มีดคมๆปาดเลยครับนะฮะท่านสามารถให้มันบางกว่านี้ก็ได้นะครับจะปาดด้านบนช่วยนิดนึงแล้วก็ปาดด้านล่างช่วยนิดนึงก็ได้ด้านล่างก็ปาดได้นะครับแต่อย่าปาดลงไปเยอะนะครับสำหรับด้านบนเพราะว่าถ้าเราปาดลงไปเยอะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแหนบเราเนี่ยมันจะไปถูกกับน็อต นึกออกไหมครับเดี๋ยวแหนบเรามันจะไปถูกกับน็อต ดังนั้นเราอย่าปาดลงไปเยอะเราปาดลงไปได้ประมาณเกือบ1 เซนนะครับประมาณนี้นะครับเราปาดออกเลยใช้วิธีการปาดออก ตัวหนาคู่หนึ่งใช่ไหมครับนะฮะก็ เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์ได้นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวทักแชทหาน้องปาได้เดี๋ยวน้องปาทักแชทหาก็ได้นะครับ ผมโพสต์ไปแล้วแหละนะฮะลองดูโพสต์ย้อนหลังก็ได้เนาะในเพจนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวให้น้องปาทักแชทไปหรือไม่ก็เพื่อนๆก็ทักแชทหาน้องปาได้เลยนะครับผมทิ้ง ชื่อ Facebook ของน้องปาเรียบร้อยนะครับลองทักแชทหาชื่อ Facebook ชื่อปาริชาติเอื้อรักโอรานนะครับเพื่อนๆอย่าไปปาดเยอะนะครับอย่าไปปาดเยอะปาดสักประมาณแค่ไม่เกิน1 เซนก็ปาดทิ้งออกไปเลยถ้าเพื่อนๆอยากใช้แบบบางนะเพราะบางคนเนี่ยเซตแหนบมาแล้วเนี่ยนะฮะแหนบมันค่อนข้างที่จะเกือบติดกันแต่ไม่อยากให้เกิดเสียงดังนะครับเพราะถ้าเกิดท่านไม่มีลูกยางเนี่ยเวลาท่านไปตกหลุมเนี่ยแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างตีกันมันจะเสียงดังแป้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 งกันขึ้นมานะครับมันทำให้เกิดความรำคาญแล้วรถเราเนี่ยรับน้ำหนักได้ช้าด้วยนะครับแต่มันมีช่วงเด้งแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเด้งบางคนไปเซ็ตรถมาโดยที่ไม่ใช่สไตล์สายย่อเนี่ยช่วงเด้งมันจะห่างแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างของท่านมันห่างเยอะ นะฮะถ้าท่านไม่มีลูกยางเลยมันห่างขนาดนี้เนี่ยนะครับเวลาท่านบรรทุกไปเนี่ยมันมีช่วงฟรีของมันนั่นหมายความว่ารถท่านมันจะย่อลงไปเยอะมากนะครับช่วงนี้แทนที่มันจะได้รับน้ำหนักท่านก็เอาลูกยางเนี่ยไปใส่นะฮะทีนี้ช่วงบรรทุกมันก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ช่วงเด้งจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ช่วงเด้งมันก็จะน้อยลง ทนมากนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าผมกล้าพูดได้ว่ามันทนมากๆนะฮะและเหมาะแก่การใช้อันนี้ต้องพูดก่อนนะว่า ราคา100 บาทนะครับผมมีน็อตให้เสร็จเลยน็อต3 หุนเป็นน็อตขาว นะครับเวลาที่เพื่อนๆนำไปใส่รถนั้นท่านควรที่จะต้องใส่จาระบีนะเอาจาระบีป้ายน็อตนิดนึงเพื่อไม่ให้น็อตมัน ขันออกยากในเวลาที่ท่านอยากจะถอดออกนะครับผมแนะนำนะเวลาที่ท่านจะใส่ก็ถอดน็อตตัวเมีย2ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เอาแป้นออกมาแล้วก็ใส่ไปตรงหัวแหนบได้เลยนะไม่ว่าจะหัวแหนบหน้าหรือหัวแหนบหลังใส่ไปเลยแล้วก็เอาแป้นใส่เหมือนเดิมนะครับผมมีให้ครบเลยแป้นก็มีนะฮะหัวน็อตก็มีให้2ตัว ขันล็อกเรียบร้อย ไม่อย่างนั้น เวลาที่เราไปซื้อที่ร้านนะครับราคานี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยแต่คุณจะต้องซื้อน็อตต่างหาก บางทีร้านขายลูกยางก็ไม่มีน็อต นะฮะหรือไม่ก็จะต้องไปซื้อน็อตต่างหากที่มันแพงบางร้านก็ขายน็อตแพงก็มีอันนี้ผมซื้อมาแบบยกกิโลให้เลยผมคิดว่าราคาต้นทุนเนี่ยนะครับนะฮะ มันก็พอที่จะสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ผมขายผมคิดว่าผมกินกำไรแค่นิดเดียวจริงๆผมอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีนะครับ พูดง่ายๆนะฮะกำไรเนี่ยผมแทบจะบอกว่าไม่อยากจะคิดเลยดีกว่าอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีกันและมีแฟนเพจหลายๆคนที่ถามมานะครับอยากได้นะครับต้องบอกว่ามันหมดไปตั้ง4เดือน3เดือนที่แล้วแล้วนะผมเอามาขายครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็3วันยังขายหมดไปแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ไม่มีมาอีกนะฮะช่วงนั้นโรงงานเขาไม่ได้ส่งของมาให้นะครับแต่ช่วงนี้โรงงานเขาส่งของมาให้แล้วเราก็เลยคิดว่าเราก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันเนาะ มันเหนียวมากมันทนมากนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อนะครับนะช่วง แหนบของท่านเนี่ยท่านต้องดูก่อนว่าแหนบของท่านเนี่ยข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยนะฮะรถบางรุ่นเนี่ยแหนบหลังกับแหนบหน้าเนี่ย มันใช้ความสูงไม่เท่ากันนะครับ ท่านอาจจะใช้ลูกยางหนาตัวหนึ่งนะลูกยางบางตัวหนึ่งลูกยางก็เอาไปใส่ไว้ข้างหน้านะครับนี่ตัวนี้มันก็จะบางกว่านิดนึงนะครับถ้าท่านอยากได้บางกว่านี้ท่านก็ใช้มีดปาดออกตามต้องการเลยแต่อย่าปาดเยอะนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยนะครับเขาจะมีหัวน็อตที่มันจะโผล่มาอยู่ถ้าท่านปาดเยอะเดี๋ยวแหนบมันจะลงไปจิกกับหัวน็อตมันจะทำให้เกิดเสียงดังได้ นะครับเดี๋ยวท่านจะหาสาเหตุไม่เจอว่าเอ๊ะเวลาเราบรรทุกแล้วมันเกิดเสียงดังอีดแอดอีดแอดเพราะอะไรเพราะหัวแหนบเราลงไปจิ้มกับหัวน็อตมันทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับดังนั้นท่านก็ซื้อบางไปตัวหนึ่งหรือซื้อหนาไปตัวหนึ่งอย่างนี้คู่กันอย่างนี้หรือท่านจะซื้อบางอย่างเดียวก็ได้ถ้าท่านมองไปแล้วว่าช่วงเด้งของแหนบท่านเนี่ย มันมีไม่เยอะมันมีแค่นี้ท่านก็ซื้อตัวบางไป2ตัวก็ได้นะครับ2ตัวก็แค่200บาทแต่ไม่รวมค่าส่งนะ ผมต้องพูดก่อนว่ามันมีค่าส่ง50บาทนะครับท่านจะซื้อแค่ตัวเดียวค่าส่งก็50บาท ท่านจะซื้อ2ตัวค่าส่งก็50บาท ท่านจะซื้อ3ตัว4ตัวหรือ5ตัวหรือ6ตัวหรือจะเอาไปแจกเพื่อนๆด้วย ก็50บาทครับ ท่านจะซื้อกี่ตัวก็แล้วแต่ค่าส่ง50บาทเท่านั้นเราจะเหมาไปให้เลยว่าค่าส่ง50บาทนะครับแล้วทุกตัวจะมีน็อตแบบนี้ให้ ท่านซื้อท่านเอาไปใส่ได้เลยขันได้เลยนะครับ นี่น็อตเรามีให้นะครับเรามีแถมให้ทุกตัวเลยผมซื้อมาให้ครบยกชุดทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับการใช้งานว่าที่บอกว่ามันทนนั้น มันทนยังไงมันทนแบบไหนนะครับ ลูกยางชุดนี้ผมเคยใช้แล้วลูกยางแบบนี้นะสไตล์นี้นะผมเคยใช้กับรถของผมเองเอาไปบรรทุก4ตัน4ตันกว่าถึง5ตันผมก็เคยบรรทุกมาแล้วและใช้4ปีไม่แตก นะครับไม่มีแตกมีแต่บี้บี้ลงไปหน่อยๆแต่ไม่แตกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ใช้จน <laughs> ผมเลิกวิ่งรถบรรทุกนะครับผมใช้รถมา 2-3 คันแล้วนะครับผมก็ใช้ลูกยางแบบนี้ตลอดเลยนะครับซึ่งผมเคยใช้ลูกยางแบบธรรมดาธรรมดาก็คือลูกยางแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ลูกยางแบบนี้มันแตกนะครับนะฮะนี่ก็คือรถรีโวนะครับนี่ครับลูกยางแบบนี้มันแตกพอใช้ไปนานๆแล้วมันทนไม่ไหวมันแตกนะครับเวลาเราไปบรรทุกหนักๆนะคันนี้ นะฮะ คันนี้เขาเสริมแหนบมารับน้ำหนักแค่3ตันซึ่งรถคันนี้หมายความว่า เขาบรรทุกแค่3ตันนะครับเขาใส่ยาง XCD ขอบ14นะฮะขอบล้อนี่ก็เป็นของช่างนบ ของใหญ่นะครับเป็นขอบบรรทุกนะฮะเป็นกระทะบรรทุกเลยมาจะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังกันนะครับคันนี้ใช้มาแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้5ปีแล้วนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่ารถ5ปีใช้ลูกยางแบบนี้เลยไม่แตกครับ5ปีแล้วไม่แตกดูสิครับนี่คือบรรทุก3ตันนะ ฮะถ้ารวมรถรวมหลังคาด้วยก็อีกประมาณ2ตันก็เป็น5ตันแล้วนะ ไม่แตกครับนะฮะเห็นไหมครับนะฮะในยุคเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อลูกยางมาเนี่ยผมไม่มีน็อตตัวเมียให้ นะผมจะต้องไปหาซื้อน็อตมาใส่เองแล้วน็อตตัวเมียไม่มี นะครับผมก็เลยรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ยจะประสบปัญหาตรงที่ว่าถ้าน็อตตัวเมียเนี่ยมันยังไม่ขึ้นสนิมเนี่ยใช้ไปนานๆนะครับเดี๋ยวน็อตมันคลายขึ้นมา ไอ้ลูกยางเราก็หลุดหายไปอีกตกไปใส่รถคันอื่นก็อีกซวยอีกนะครับผมจึงตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆเลยว่า เอามาขายให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับให้มันหมดให้มันจบปัญหากันไปเลยนะครับน็อตขาวเนี่ยถามว่ามันขึ้นสนิมไหมมันก็ขึ้นแต่มันก็ขึ้นช้าหน่อยถ้าคุณไม่อยากให้ขึ้นสนิมคุณก็ใช้จาระบีทานิดนึงนะครับใช้จาระบีทามันนะฮะแล้วก็ผมมีน็อตตัวเมียไปให้2ตัวนะครับแล้วก็มีแป้นแถมไปให้ด้วยทั้งหัวทั้งท้ายเห็นไหมครับจะมีแป้นให้ด้วยนะครับด้านในก็จะมีแป้น นะมันจะต้องใส่แป้นนะครับแบบนี้นะ คุณดูนะครับไม่มีแป้นให้ นะฮะ ไม่มีแป้นให้ผมไปซื้อลูกยางผมก็ต้องซื้อน็อตแป้นก็ไม่มีนะครับน็อตก็ได้มาตัวเดียว เห็นไหม นี่แหละครับนะฮะลูกยางที่มันบอกว่าทนมากๆเลย ผมจึงอยากให้เพื่อนๆได้ใช้กันผมจึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปใช้กันดูนะครับไม่อยากจะให้มานั่งเสียเงินเสียทองซื้อลูกยางธรรมดามาใส่แล้วมันก็แตกแล้วแตกอีกนะครับ ใช้กันไม่ทน นะมันสิ้นเปลืองงบประมาณยุคนี้อะไรประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด5ปีครับเพื่อนๆดูครับ นี่บรรทุก3ตันนะคันนี้นะ เสริมแหนบมา4แผ่นของเดิมอีก1แผ่นเป็น5แผ่น ปรับแต่งมาโดยที่คันนี้ ใช้เพื่อการบรรทุก3ตัน นะครับแล้วรวมรถอีก2ตันเป็น5ตันไม่แตกเห็นไหมครับ นี่ฮะ ไม่แตกนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะซื้อนะครับนะฮะเดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์ใน โพสต์ก่อนหน้านี้ที่ผม โพสต์ไป ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะลูกยางแบบนี้เป็นลูกยางโรงงานทั่วๆไปที่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะฮะลูกยางโรงงานเนี่ยนะฮะใช้มากๆเข้าเนี่ยมันทนไม่ไหวมันแตก ลูกยางอย่างนี้หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับลูกยางแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ทนเวลามันรับน้ำหนักมากๆมันสู้ไม่ไหว นะครับถ้าเกิดรับน้ำหนักได้3ตัน4ตัน5ตันรวมรถเนี่ยนะครับมันรับสู้ไม่ไหวนานๆไปมันก็แตกนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะ ก็มีอะไรดีๆก็มาแนะนำนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปหาซื้อใช้กัน นะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะไปหาซื้อใช้กันเพื่อนๆก็สั่งที่ผมก็ได้นะครับผมไปซื้อมาขายให้เพื่อนๆได้ใช้กันแล้วนะครับเห็นไหมฮะนานๆไปก็แตก นะครับของเขาก็จะค่อนข้าง แตกง่ายถ้าเกิดเข้าไปบรรทุกเยอะๆนะครับลูกยางอย่างนี้เป็นลูกยางของโรงงานเขานะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีของเขาดีแต่ว่าเขาจะรับน้ำหนักได้น้อย กว่าที่ผมนำมาขายให้กับเพื่อนๆนะครับ <coughs> อันนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็ของโรงงานนะครับนี่นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ารับน้ำหนักอยู่ประมาณ 2-3 ตันพอได้นะครับ พอได้นะแต่ถ้าหลุดระดับไป 4-5 ตันแล้วเนี่ยนะครับเขารับไม่ไหวแตกแน่นอน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลาที่เขาแตกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงหน้าตานะครับ จะให้เพื่อนๆดู มีของดีก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะครับเนี่ยนะฮะพอใช้ไปนานๆครับ มันจะแตกหลุดเหลือแต่ตัวน็อตอย่างเดียวเลยนะตัวฐานอย่างเดียวเห็นไหมครับนะน็อตยังอยู่ เนี่ยมันจะแตกแบบนี้แล้วมันหลุดไปเลยลูกยางมันหลุดหายไปเลยเห็นไหมครับ เราก็จะต้องมานั่งซื้อใส่ใหม่นะฮะสมมุติว่าเนี่ยช่วงเด้งของเพื่อนๆมันน้อยใช่ไหมครับนะเพื่อนๆซื้อลูกยางไปแล้วเพื่อนๆก็ปาดหัวนิดนึงนะครับปาดหัวปาดท้ายออกนะครับเห็นไหมจะมีช่วงเด้งช่วงห่างตรงนี้ก็เรียกว่าช่วงเด้งช่วงห่างจากแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่าง เพื่อนๆซื้อไปแล้วเพื่อนๆก็ปาดให้มันบางลงได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับแล้วก็เพื่อจะให้รถเราเนี่ยรับเร็วด้วยนะครับมันจะทำให้รถเราเนี่ยบรรทุกได้ตามปกติตามต้องการนะครับ โอเคเนาะเข้าใจนะฮะ ก็ค่าส่ง50 บาทผมคิดว่าไม่แพงนะครับเพื่อนๆวิ่งรถไปเนี่ยจะไปหาซื้อลูกยางสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องหมดค่าน้ำมันเป็น100 บาท บางคนจะต้องวิ่งเข้าไปในตัวเมืองเพื่อจะไปหาซื้อบางคนอาจจะต้องไปซื้อที่อู่ต่างๆวิ่งไปหาอู่แล้วเจอแล้วนะครับมีขายก็ดีนะฮะ ไม่มีขายก็ต้องวิ่งไปหาอู่ใหม่อีกนะครับดังนั้นเดี๋ยวนี้ซื้อของออนไลน์เนี่ยมันตอบโจทย์นะครับแล้วผมกล้าพูดว่าดีกรีอย่างผมเนี่ยนะครับไม่หลอกท่านนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเอาไปใส่4ตันเนี่ยนะครับรวมรถอีก2ตัน เป็น6ตันไม่แตกครับนะฮะอาจจะมีบี้แบนบ้างเล็กน้อยอาจจะมีช่วงฉีกรอยฉีกรอยอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับนะฮะแต่ให้ดูเลยนะครับนี่ คันนี้5ปีแล้ว นะครับเป็น Revo นะครับรถปี 2016 นะครับคันนี้ใช้บรรทุกมาแล้ว5ปีเต็ม อันนี้ใส่ของแล้วนะครับ เขาใส่ของแล้วนะครับแต่ย่อลงมานิดเดียวเพราะว่ารถคันนี้ใส่ตรงเตง8นิ้วเขาใส่ตรงเตงยาวนะครับถ้าใส่ตรงเตง7นิ้วเนี่ยล้อเขาเกือบติดซุ้มเลยเขาส่งย่อสวยแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากให้ท้ายมันสูงนะครับมันจะได้เกิดช่วงเด้งนะครับเห็นไหมครับจะมีลูกยางตรงนั่งเพลา ลูกยางกับช่วงเพลามันจะห่างกัน ผมจะเซตให้มันมีช่วงเด้งเยอะนะครับเพราะว่าเวลาขับแล้วมันจะนิ่ม เห็นไหมช่วงเด้งจากเพลากับลูกยางนี่ยังห่างกันอยู่ประมาณเป็นนิ้วเลย นิ้วครึ่งได้นะครับ ขับเบาๆนี่นิ่มมากๆเลยนะฮะ <laughs> พูดง่ายๆเวลาขับเนี่ยนะนิ่มมากคันนี้นะครับผมเซตเอาแค่แบบธรรมดาธรรมดานะ มาเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้กันนิดนึงนะครับ ลูกยางเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปคุยกับทางโรงงานนิดนึงนะครับเพราะว่าคืออยากจะให้เขาเจาะนะฮะเจาะรูแค่ประมาณ3หุ่นเพราะตอนนี้เขาเจาะใหญ่เกินนะครับเจาะใหญ่เกินเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ลูกยางเนี่ยน้อยนะครับ พื้นที่ลูกยางมันน้อยมันจะทำให้ฉีกได้มันจะทำให้แตกได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปลองคุยกับทางโรงงานดูนะครับอยากจะให้โรงงานเนี่ย เขาเจาะรูนี้ให้มันเล็ก นะฮะเจาะรูตรงนี้ให้มันเล็กกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะรูนี้มันใหญ่ไปหน่อย นะครับ เห็นไหม พอเราใส่แป้นไปแล้วเนี่ยนะครับแป้นมันค่อนข้างที่จะหลวม แล้วก็เมื่อรูมันใหญ่เนี่ยนะครับเนื้อยางตรงนี้มันจะบางนึกออกไหมครับถ้าเราเจาะให้มันรูเล็กหรือว่ารูพอประมาณแค่แป้น3หุ่นเนี่ยนะครับมันจะทำให้เนื้อยางตรงนี้หนาขึ้นนะครับมันก็จะทำให้มีเนื้อหนาเข้ามาอีกนะครับมันจะทำให้แตกยากมากๆหรือไม่มีโอกาสที่จะได้แตกเลยแหละนะฮะดังนั้นพูดง่ายๆเลยว่ามันถือว่าสุดยอดมากนะฮะ โอเคนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะซื้อลูกยางเอาไปใช้นะครับก็ทักแชทมาได้นะครับในทางแฟนเพจก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ในไลน์นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องปลาทักแชทไปนะครับหรือไม่เพื่อนๆก็ทักแชทไปหาน้องปลาได้เลยดูโพสต์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับการที่นำลูกยางหัวแหนบเอาไปใช้กับแหนบของท่านนะครับ1คือทำให้ไม่เกิดเสียงดัง นะครับ2ท่านสามารถที่จะปรับแต่งได้นะสามารถใช้คัตเตอร์ปาดออกได้นะครับ นะฮะด้านล่างก็ปาดออกได้นะส่วนด้านบนอย่าปาดเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะมีหัวน็อตอยู่นะฮะเขาจะเป็นรูอย่างนี้แล้วก็ใส่แป้นมันจะมีหัวน็อตมันจะมีช่วงห่างจากหัวน็อตประมาณ1เซนกว่าๆท่านสามารถปาดลงไปได้ประมาณครึ่งเซน ท่านอย่าปาดลงไปเยอะนะครับเพราะว่าถ้าปาดลงไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวพอแหนบเรารับน้ำหนักนะครับนะฮะพอลูกยางเรารับน้ำหนักจากแหนบเนี่ยนะครับเดี๋ยวแหนบมันจะลงไปถูกหัวน็อตนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราไม่ต้องปาดเยอะข้างบนนะไม่ต้องปาดเยอะครับแต่ข้างล่างเราสามารถปาดได้ นะเราอยากให้มันบางกว่านี้เราก็ปาดออกได้นะครับ ซื้อครั้งเดียวจบเลย นะซื้อครั้งเดียวนี่ต้องบอกว่าตอบโจทย์แล้วเพื่อนๆเอาไปใช้นี่บอกว่านานๆทนๆผมกล้าพูดว่าผมใช้ลูกยางแบบนี้มานะครับไม่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมอยู่นะฮะเพื่อนๆหลายคนคงจะได้เห็นว่าผมเคยใช้ลูกยางแบบนี้มาเนี่ยผมใช้รถมา3คันแล้วนะครับไม่แตกซื้อลูกยางคู่หนึ่งก็ใช้กับรถคันหนึ่งไปเลยนะฮะ3 ปี 5 ปีก็ไม่แตกวิ่งจนขายรถอะ <laughs> พูดง่ายๆวิ่งจนขายรถนะฮะไอ้คันนี้เองก็เหมือนกันที่ผมเอามาใช้บรรทุกเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นรถบรรทุกนะครับผมก็ซื้อลูกยางอย่างเงี้ยนะครับถ้าตัวไหนมันสูงผมก็ตัดให้มันบางนิดนึงถ้าตัวไหนมันบางข้างหน้ามันบางก็ตัดเยอะหน่อยนะครับตัดข้างหน้าออกนะครับตัดตรงท้ายนี่ออกก็ให้ตัวเนี้ยมันบางลงนะครับเพราะว่ามันบางกว่านี้มันไม่มีโรงงานเขาไม่ได้ทำโรงงานก็ทำมาแค่2ไซส์นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเพื่อนๆครับ โรงงานก็ทำมาเนี่ยนะครับคือตัวเขาเองเนี่ยนะฮะสำหรับโรงงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบควิกมาว่า มันจะต้องไอ้คำว่าตัวหนากับตัวบางเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวหนานะครับตัวนี้ตัวบางเอ้ยไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยตัวบางไอ้ตัวนี้ตัวบางตัวนี้ตัวหนาโอ้ยยุงกัดนะครับพูดผิดพูดถูกเลย ตัวนี้ตัวบางตัวนี้ตัวหนาซึ่งมันห่างกันนิดเดียวนะครับปกติมันจะห่างกันประมาณ1เซนเลยตรงหัวมันเนี่ยนะฮะแต่บางรุ่นเนี่ยนะครับยางเข้ามาใกล้เคียงกันนะครับซึ่งโรงงานเขาปาดมาแล้วเนี่ยมันก็จะตัวหนามันก็จะสูงกว่าประมาณครึ่งเซนนะฮะหรือเกือบ1เซน แต่ตัวบางก็อาจจะต่ำลงมาอีกนิดนึงอย่างเงี้ย นะครับแต่รับรองว่าผมกล้าพูดได้ว่าผมไปซื้อที่ร้านแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าที่ร้านไหนขายถูกกว่าผมเพื่อนๆก็ลองไปซื้อที่นั่นก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆแวะไปหาอะไรอยู่แล้วเนาะแวะไปซื้อของอยู่แล้วเพื่อนๆก็แวะไปซื้อที่ร้านอะไรที่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันราคาถูกกว่าก็ได้ แต่ถ้าบางทีนะครับบางร้านอันนี้ผมกล้าพูดตรงๆเลยว่าก่อนที่ผมจะซื้อแล้วเอามาขายเนี่ยผมไปซื้อที่ร้านมาเองเลย ไปซื้อหาซื้อ2ร้านนะครับเพื่อจะดูราคาว่า2ร้านในร้านอะไหล่ทั่วๆไปเขาขายกันราคาเท่าไหร่ ผมไปเจอมาลูกละ100ไม่มีน็อตให้ผมไม่มีแป้นให้ผมไม่มีน็อตตัวเมียให้ผม2อัน แบบนี้ไม่ใช่น็อตขาวด้วย เวลาไปซื้อจะต้องซื้อน็อตต่างหากซื้อแป้นต่างหากแป้นผมมีให้2ตัวนะครับด้านบนมีด้านล่างมีนะครับเห็นไหมครับ ด้านบนมีด้านล่างมีนี่ นะครับ ผมกล้าพูดว่าผมตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆซื้อไปในราคา100บาทตัวบาง120บาทตัวหนา พร้อมค่าส่ง50บาทท่านซื้อลูกเดียวค่าส่งก็50บาทครับ ท่านซื้อ2ลูกค่าส่งก็50บาทครับ ท่านซื้อ4ลูกค่าส่งก็50บาทครับ ค่าส่งนั้นมันจะต้องแยกเพราะอะไร นะฮะจะต้องแยกเพราะผมคิดว่าค่าส่งเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับค่าที่ท่านจะต้องวิ่งรถไปซื้อเอง ผมว่า50บาทเนี่ยนะครับน้ำมันท่านกินมากกว่าแน่นอนถ้าบางที่ท่านจะต้องวิ่งไปนั่งหาลูกยางเอามาใส่ นะครับให้กับรถของเรา แล้วรถของเราเพื่อจะใช้งานให้มันได้ดีเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปนั่ง วิ่งหามีก็ดีไปไม่มีก็จะต้องวิ่งไปหาร้านอื่นอีกอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไปวิ่งมาค่าน้ำมันหมดมากกว่า50 บาทแน่นอนในยุคนี้ นะครับเชื่อผมเนาะโอเคนะถ้าคนไหนที่อยากจะอุดหนุนหรือว่าอยากจะได้ลูกยางเอาไปใช้นะครับลูกยางมาแล้วนะผมก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับลูกยางมาแล้วสั่งซื้อได้นะครับนะฮะแล้วก็ ใครที่จะสั่งซื้อหรือว่าสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยหรือไม่ก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับลองเข้ามาดูในแฟนเพจได้ผมโพสต์ก่อนหน้านี้และหลายโพสต์แล้วนะครับลองเข้าไปคอมเมนต์ดูนะหรือไม่ก็ทักแชทหาเฟซชื่อปาริชาติเกือรักโอรานนะครับก็คือเขาเป็นแฟนผมเองนะครับน้องปาจะเป็นผู้ดูแลจะส่งให้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะอยากให้ได้ของดีเอาไปใช้กันลูกยางมาแล้วโอ้โหนี่ต้องบอกว่า4 เดือนเลยนะครับผมเคยซื้อมาให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันแล้วก็มาขายได้แค่3 วันหมดไปเลย100 ชุดนะครับทีนี้เพื่อนๆเนี่ยนะฮะก็อยากได้กันอีกแล้วก็ทักแชทมากันเยอะวันนี้ผมไปตามหาถึงโรงงานมาเลยนะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยราคาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าราคาที่ผมขายเนี่ยเท่ากับร้านอะไหล่ทั่วๆไปที่เขาขายให้กับเพื่อนๆเลยแต่ไม่มีน็อตนะ และผมกล้าพูดว่าเพื่อนๆวิ่งไปหาซื้อเพื่อนๆใช้ค่าน้ำมันใช้การเสียเวลานะครับใช้ อะไรหลายต่อหลายอย่างที่มันยุ่งยากมากกว่าซื้อที่ผม นี่ง่ายเลยนะครับทักแชทมาส่งมาเดี๋ยวคุณโอนเงินมาเดี๋ยวเราส่งไปให้ไม่ต้องกลัวครับว่าโอนเงินมาแล้วจะไม่ได้ของไม่ต้องกลัวนะครับนะฮะผมกล้าการันตีชื่อเสียงผมนะครับแล้วก็ในอนาคตผมมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะในอนาคตผมอาจจะเปิดอู่ด้วยในอนาคตนะครับชื่อเสียงผมไม่ได้กินแค่ตรงนี้นะครับ <laughs> ชื่อเสียงผมเนี่ยในอนาคตผมจะเปิดอู่ด้วยนะครับดีกรีผมเนี่ยมันไปอีกไกลผมกล้าพูดว่าถ้าเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ย <coughs> ซื้อของกับพี่ไก่โอนเงินมาให้แล้วนะฮะ4 ลูก 400-500 บาทให้มันจะโอนมันจะโกงเราหรือเปล่ามันจะส่งให้เราหรือเปล่าผมกล้าพูดว่าถ้าผมโกงผมอยู่ไม่ได้หรอกครับนะฮะ <laughs> ในปัตตภีนี้ผมมีโซเชียลนะครับนะผมมีสื่อผมมีช่องทางผมมี FC ที่ติดตามผมนะครับทุกคนผมกล้าการันตีว่าคุณซื้อจากผมคุณโอนเงินมาคุณไม่ต้องกลัวว่าผมจะโกงคุณ400 บาท500 บาท100 บาทผมไม่โกงหรอกครับมันไม่รวยหรอกครับนะฮะผมแค่อยากจะตอบโจทย์ให้กับคนที่อยากจะใช้รถแล้วก็ปรับแต่งรถให้มันถูกวิธีแล้วก็อยากจะให้มีอุปกรณ์ในการใช้งานที่อยู่กับรถให้มันทนทานให้มันประหยัดผมหวังดีกับทุกคนเท่านั้นเองผมจึงไปซื้อแล้วก็เอามานำมาขายให้กับเพื่อนๆถึงผมจะกล้าพูดว่ากำไรมีอยู่แค่นิดเดียวจริงๆไม่เยอะครับนะฮะแต่ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้โอเคนะถ้าใครอยากได้ก็ลองทักแชทมานะครับ น็อตนี่เป็นน็อตขาวนะไม่ใช่น็อตสแตนเลสนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะใช้แบบทนๆเหนียวๆนานๆเพื่อนๆก็ไปหาซื้อน็อตสแตนเลสก็ได้นะครับแต่อันนี้มันเป็นน็อตขาวธรรมดามันไม่ใช่น็อตสแตนเลสนะครับท่านเพื่อนๆอยากได้น็อตที่มันเป็นน็อตสแตนเลสก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูเพราะน็อตสแตนเลสเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสนิมแล้วเวลาถอดออกมันก็จะถอดออกง่ายนะครับน็อตขาวมันก็จะขึ้นสนิมเหมือนกันแต่มันจะขึ้นยากกว่านิดนึง แต่เวลาที่เพื่อนๆจะใส่ลูกยางลงไปนะครับหรือว่าจะใส่ไปกับตัวรถเนี่ยเพื่อนๆเอาจาระบีทาน็อตนิดนึงก็ดีนะครับเอาจาระบีทาเพื่ออะไรทาเพื่อให้มันน็อตเนี่ยนะฮะเวลามันโดนจาระบีแล้วเนี่ยนะครับมันจะถอดออกง่ายมันจะเข้าง่ายถอดง่ายแล้วก็มันจะไม่ค่อยขึ้นสนิมง่ายด้วยนะครับมันก็จะช่วยรักษาน็อตของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่ก็คือวิธีของมันส่วนรีวิวนั้นในการใส่นั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใส่เป็นนะครับถ้าใส่ไม่เป็นลองเข้าไปเปิด search หาดูวิธีการใส่ลูกยางในช่อง YouTube หรือว่าเปิด search ดูในแฟนเพจก็ได้ผมทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้าผมว่างๆเมื่อไหร่ผมจะมาสาธิตในการใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะวันนี้มันมืดแล้วเนาะมันคงไม่มีโอกาสที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการใส่นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาแนะนำลูกยางนะครับรองหัวแหนบให้เพื่อนๆได้นำเอาไปใช้กันนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ